ครับสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อย นะ ก็ วันนี้เดี๋ยว มาดูกัน ว่า ยังไงก็คือก่อนหน้านี้มีมีการทำคลิปไว้หรืออะไรเงี้ยครับทีนี้ มันมีคน แบบ ไปดูไหนมาก็ไม่รู้แล้วมีคนให้สามแสนก็วิ่งมาหน้าร้านเงี้ยฮะ ก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักกับเหรียญก่อนใช่ไหมครับเวลาเราจะขายหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราไปรู้จักเหรียญนี้กัน เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยเนี่ยเป็นเป็นเหรียญ ที่มีถ้าถ้าเทียบกับเหรียญปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ที่มีขนาดใหญ่กว่านะ ก็คือใหญ่กว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปัจจุบันค่อนข้างเยอะแหละแต่เล็กกว่าเหรียญห้านะรุ่นนี้จะเล็กกว่าเหรียญห้าบาทที่เราใช้กันปัจจุบันแต่ใหญ่กว่าเหรียญบาท นะครับ เหรียญรุ่นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กรัมนะครับเนื้อโลหะของเหรียญเนี่ยคือถ้าถ้าเรียกกันแบบบ้านๆก็เรียกทองเหลืองเนาะหรือหรือที่ภาษาอังกฤษก็เรียกอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับอลูมิเนียมบรอนซ์ก็คือมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างบรอนซ์คือทองแดงอลูมิเนียมก็คืออลูมิเนียมดังนั้นเหรียญเนี่ยแปลว่ามันต้องมีส่วนผสมสองอย่างละคือทองแดงกับอลูมิเนียมนะครับอันที่พอพูดง่ายๆนะฮะเหรียญรุ่นนี้ นะครับเนื้อโลหะส่วนใหญ่ของเหรียญเนี่ยคือธาตุหลักๆคือทองแดงประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็จะมีส่วนผสมของอลูมิเนียมนะครับ เล็กน้อยแล้วก็มีตัวซิงค์ผสมอยู่ด้วยนะครับผสมกันออกมามีประมาณ สองถึงสาม ธาตุใหญ่ๆนะครับคือมี ทองแดงนะครับทองแดงหลักๆคือเวลาคุณล้างอะไรพวกนี้เข้าไปข้างในทองแดงทั้งนั้นครับเพราะว่ามันมีทองแดงผสมอยู่ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือเอาง่ายๆน้ำหนักเหรียญ สี่จุดห้า กรัมเนี่ยตีเป็นทองแดงอ่ะไปประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักทั้งหมดอ่ะแล้วก็มีตัวซิงค์กับตัวอลูมิเนียมอีกนิดหน่อยครับผสมกันอยู่ประมาณสามธาตุหลักๆจำนวนการผลิต สี่ร้อยสามสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น คุณไม่ต้องบอกว่ามีอ่ะมีทุกคนแหละ ใครไม่มีเหรียญนี้บ้างในไลฟ์เนี่ยมีทุกคนนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินในหนังสืออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับแต่ว่าราคาซื้อขายจริงๆก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะอยู่แค่หลักสิบต้นๆเท่านั้นเองนี่คือสภาพ ยู เอ็น ซี นะ เหรียญปกติเหรียญรุ่นนี้ตามแบบฉบับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปคือหัวกับก้อยมันต้องสลับกันนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนเหรียญรอห้าตาแผ่นดินช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดช้างรอหก ช้างเผือกยืนพระแท่นรอเจ็ดทุกเหรียญที่กล่าวมาหัวก้อยสลับกันหมดดังนั้นคือเหรียญหมุนเวียนหัวกับก้อยมันสลับกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับตั้งแต่สมัยรอห้าแล้วอ่ะ รอห้ารอห้าตาแผ่นดินก็สลับ ทุกเหรียญอะเหรียญต้องสลับช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดต้องสลับถ้าถ้าตรงปุ๊บนี้ปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดดังนั้นคือเหรียญพวกเนี้ยเขาทำมาหัวก้อยสลับกันตั้งแต่โบราณโบราณละนี่คุณต้องรู้จักเหรียญนี้ก่อนนะก่อนที่คุณจะขายเหรียญนะ นะครับเวลาคุณไปคุยกับมิจฉาชีพคุณจะได้รู้มากกว่ามันมันไม่รู้เรื่องหรอกเหรียญ คือเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ย คุณสังเกตว่าปลายกระบี่ข้างล่างเนี่ยมันจะชี้อยู่กลางพอพานซึ่งมันชี้อย่างนี้ทุกเหรียญนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวกลางพอพานนะอันนี้เจอบ่อยมากคือคือเหรียญรุ่นนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับกลางพอพานครับ ไม่ต้องไปดูครับ ก่อนก่อนก่อนที่เอามาขายนะครับห้าสิบสตางค์มันก็ถ้าห้าสิบสตางค์คุณไปเจออยู่ท้ายพอพานนั่นแปลกเลยนะเพราะว่ามันชี้อยู่กลางพอพานทุกเหรียญ อันนี้คือปกตินะครับ ปกติ ย้ำหลายๆรอบเลยมันมันชอบมีคน มึน <laughs> เดี๋ยว คือคือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปกติปลายกระบี่ข้างล่างเนี่ยมันจะชี้อยู่กลางพอพานนะนี่คือปกตินะครับ ดูปากผมชัดๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะต้องมีคนมาหน้าร้านแล้วก็เอาคลิปนี้มาเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยนะครับ ปลายกระบี่ข้างล่างชี้กลางพอพานปกติ ดูปากผมนะครับปกติ ปกตินี่ย้ำหลายๆรอบผมโดนบ่อยมากว่าว่าต้องพูดชัดๆเนี่ยมันมันไม่ชัดก็ไม่รู้จะพูดไงจำนวนการผลิตนี่บอกไปแล้วนะสี่ร้อยสามสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเหรียญเอาเอาชัดๆเลยวันนี้เอาละเอียดยิบเลยน้ำหนัก สี่จุดห้า กรัมขนาด ยี่สิบสาม มิลนี่เล็กกว่าเหรียญห้านะฮะโอเคครับรู้จักกันละเหรียญนี้ คุณคุณสามารถก๊อปภาพตรงนี้ไปได้นะฮะมันมันกอได้นะเวลาไปดูย้อนหลังมันกอได้คุณกอมาแล้วแคปภาพนี้ก็ได้ ในหนังสือเขาประเมินไว้เจ็ดสิบบาท อย่าหลอนว่ามีคนให้ สองสาม แสนนะครับมันไม่มีทางเป็นไปได้เหรียญรุ่นนี้ ร้อยเดียวก็ไม่มีใครซื้อหรอก ยู เอ็น ซี อ่ะ จริงๆ ต่อมา เรามาดูเหรียญที่มันพอมีราคาบ้าง <coughs> คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยขนาดยี่สิบห้ามิล อ่าปกติเหรียญรุ่นนี้มันจะเล็กกว่าเหรียญห้าใช่ไหมครับยี่สิบห้ามิล ยี่สิบห้ามิลปกติเนี่ย มันจะเท่ากับเหรียญหนึ่งบาท เรือหงส์ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะหนึ่งบาทเรือหงส์ ที่คุณมีมีกันนี่แหละมันมีกันทุกคนแหละหนึ่งบาทเรือหงส์จะขนาดยี่สิบห้ามิลครับ ซึ่ง มันเป็นเหรียญถ้าถ้าเทียบไม่รู้จะไปเทียบกับอะไรให้มันยี่สิบห้ามิลนะคุณอาจเวลาคุณวัดด้วยไม้บรรทัดคุณชอบโกงอ่ะมิลเดียวนี่มันนิดเดียวเองนะดังนั้นง่ายที่สุดคุณเอาไปเทียบกับเหรียญห้าบาทเพราะเหรียญห้าบาทเนี่ยมันจะมีขนาดประมาณยี่สิบสี่มิลครับยี่สิบสี่มิลเพราะว่าผมเอาเหรียญห้าปีสี่หกเนี่ยใส่ตลับไส้เบอร์ยี่สิบสี่ตลอดดังนั้นมันยี่สิบสี่มิล อย่ามาเถียง <laughs> ชอบมีคนเถียง <laughs> มันยี่สิบสี่มิลผมใส่มาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเหรียญนะครับทั้งห้าปีสี่หก สี่ศูนย์มันขนาดยี่สิบสี่มิลครับ ไม่ต้องมาเถียง <laughs> ผมใส่บ่อยมากแล้วผมใส่ใส่ใส่เบอร์ยี่สิบสี่ตลอดนะครับเหรียญห้าบาทเนี่ย ดังนั้นคือมันยี่สิบสี่มิลอยู่แล้วแล้วเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยปกติมันต้องเล็กกว่านิดนึงครับมิลเดียวอะ แต่มันมีเหรียญในตำนานเหรียญหนึ่งซึ่งมันเคยมี ข่าวเมื่อหลายปีก่อนมันมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ ห้าบาทปัจจุบันคือมีขนาดเท่ากับเหรียญหนึ่งบาท เรือหงส์หนึ่งวัดวัดพระแก้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเหรียญที่ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ปัจจุบันมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับเจ้าของก็เป็นนักสะสมเบอร์ใหญ่เลยนะครับพูดชื่อไปก็รู้จักทุกคนนะครับคุณเล่นเหรียญ <laughs> นะฮะ ก็คือเป็นเหรียญที่มีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับใช้คำว่าค่อนข้างแพงแล้วกันส่วนราคาเท่าไหร่คุณเอาสภาพมาพูดคุยกันได้ อันนั้นน่ะคือแพงส่วนไอ้ห้าสิบสตางค์ราคา สามแสน เนี่ย ถ้าคุณเทียบตามต้นคลิปเมื่อกี้นะ ยู เอ็น ซี เจ็ดสิบบาทหัวก้อยสลับกันเหรียญขนาดยี่สิบสามมิลนะ ไม่มีใครซื้อหรอกร้อยเดียวคุณขายให้ได้ก็เก่งแล้วขายขายให้ได้ร้อยหนึ่งอะ เก่ง เพราะว่าวันนั้นผมยังเอามาขายเหมา เหรียญหนึ่งแค่แค่บาทกว่าๆเองอะไม่ถึงสองบาทด้วยซ้ำดังนั้นคือ คุณเลิกฝันเถอะว่ามันจะขายได้เหรียญละ เอาเอาหลักสิบถ้าเหรียญธรรมดาแบบในภาพอย่างเงี้ยนะไอ้เน่าๆอย่างเงี้ยนะขายสิบบาท ให้ให้ได้ก็เก่งมากนะแบบเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยมยกยกนิ้วให้ <laughs> สิบบาท <laughs> ถ้าขายได้สิบบาทนะ คุณคุณมาแบ่งเหมาที่ร้านเราก็ได้หรือว่าอ่าพี่ๆหลายคนที่เขาแบบซื้อของเราไปเงี้ยเขาซื้อไปเหรียญหนึ่งก็ไม่เกินสามบาทหรอก <laughs> อันนี้ไม่ไม่รวมส่งนะรวมส่งเต็มที่ก็เฉลี่ยกันออกมาแล้วก็ เขาคงซื้ออย่างอื่นด้วยอะเฉลี่ยกันออกมาแล้วเหรียญหนึ่งมันก็คงไม่ถึงห้าบาทหรอกเหรียญหนึ่งอะก็ก็ก็จึงถือว่าเป็นราคาที่ถูกอยู่ดีอะ <laughs> อ่ะ ดังนั้นถ้าคุณขายได้สิบบาทนี่คือคุณเก่งมากแล้วครับ สามแสนไม่ต้องพูดถึงไม่มีใครซื้อหรอกยิ่งไปถามนักสะสมรุ่นใหญ่ๆนะฮะ เหมือนคุณไปหลอกขายอะไรเขาสักอย่างอ่ะเขาไม่คุยกับคุณหรอก <laughs> เขาไม่เสียเวลาคุยด้วยดีกว่าแล้วเขาก็ไม่เสียเวลาอธิบายให้คุณด้วยเพราะคุณคงไม่เปิดใจที่จะรับฟังหรือว่าพยายามที่จะเข้าใจในของพวกเนี้ยเขาเลือกที่จะไม่คุยเลยดีกว่าเพราะว่าหลายท่านที่เวลาถามอะไรในในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยบางคนเขาไปไปตอบไปอะไรเงี้ยก็เหมือน ต่อไปก็เหมือนเขาไม่ได้ฟังอ่ะเขาไม่ได้สนใจด้วยเขาเขาจะขายของเขาหรืออะไรเงี้ย พี่ๆหลายท่านเขาเลยเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่ตอบไม่อธิบายอะไรดีกว่าอย่างเหมือนเหมือนเหมือนพวก ทำใบรับรองอะไรเงี้ยอ่าหลายคนก็ไปถามในกลุ่มในอะไรเงี้ยก็เขาก็เตือนเตือนกันนะครับบางคนก็ยัง ขนาดเตือนนะ ยังมีคนโอนอ่ะผมเหลือเชื่อเลยมันไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน <laughs> คือ แล้วเหมือน สามแสน เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวก็คือเป็นป้าคนหนึ่งไงพี่หนุ่มพูดในวันนั้นคือผมก็ยืนอยู่หน้าร้านนั่นแหละก็เห็นป้าคนนั้นเขาเดินเข้ามา เขาบอกว่ามีคนให้ สามแสน อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำใบรับรองอะไรเงี้ยโชคดีป้าเขาอยู่แพร่ครับเขาก็เลยขี่มาที่ร้านเองเพราะว่าถ้าเขาอยู่ต่างจังหวัดผมคิดว่าเขาก็น่าจะโอนนะ ไม่ไม่น่าพลาดนะคนนี้ไม่น่าพลาด โอกาสโอนน่าจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลย น่าจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่เขาจะโอนครับโชคดีอย่างหนึ่งคือเขาอยู่แพร่ แล้วร้านเราก็อยู่แพร่นี่แหละเขาก็เลย ขับ มาไกลอยู่นะ <laughs> ลงทุน มาไกลอยู่ ดังนั้นคือเหรียญรุ่นนี้ มันจะมีราคาแพงอยู่รุ่นหนึ่งที่ที่แบบ มันเป็นตำนานหรือว่าเป็นเป็นที่รู้ว่าว่ามีจริงๆนะฮะก็คือตัวที่มีขนาด ยี่สิบห้ามิลนะฮะ อันนี้ ราคา ยืนพื้น น่าจะอยู่ที่หลักหมื่นเลยนะ ถ้าถ้าสภาพเน่าๆนะครับ อะไรประมาณเนี้ยสภาพสภาพประมาณในภาพเนี่ยนี่คือเน่าแล้วนะแต่ถ้าเน่าจนมันไม่เห็นพศแล้วอันนั้นคือน่าจะเรียกเหรียญชำรุดอ่ะ <laughs> มันไม่ไม่ อันนั้นน่าจะตีเป็นเหรียญชำรุดได้ละถ้าถ้ามันไม่เห็นพศไม่เห็นอะไรเงี้ยอันนั้นคือน่าจะน่าจะจัดในประเภทไม่ไม่น่าเรียกเหรียญสึกเหรียญอะไรเงี้ยน่าจะเรียกชำรุดได้แล้ว <laughs> ประมาณนั้น ก็คือหลักๆเวลา อธิบายอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยชอบฟังหรอกแต่คนฟังเขาก็ฟังนะเขาเขาฟังตลอดแหละเวลาเราพูดเราสื่อสารอะไรไป เขาเข้าใจตลอดแหละ <laughs> ไม่ว่าผมจะพยายามทำอะไรเงี้ยผมผมทดลองหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบพูดสั้นๆพูดยาวๆใส่น้ำใส่เนื้อ ทำปก อะไรเงี้ยคนดูเขาดูนะเขาเขาดูเขาเข้าใจอะไรเงี้ยผมผมหลายๆอย่างเวลาที่เราทำคลิปทำปกอะไรเงี้ยผมก็ผมก็บันทึกของผมไปนะฮะผมก็พยายามทดลองว่าเฮ้ยคนเรามันสนใจอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาดูแต่ปก เขาไม่สนใจเนื้อหาหรอกต่อให้เนื้อหาคุณมันจะดีเลิศเลอ perfect ขนาดไหนในในคลิปนะฮะ มันไม่มีใครสนใจหรอกถ้าถ้าปกมันไม่ดี เขาดูแต่ปกกัน ผม ผมศึกษามานาน <laughs> ผมจดบันทึกไว้เวลาพี่ผมทำคลิปผมก็ดูของผมนะฮะว่าว่าเขาดูอะไรอ่ะเวลาดู คนดูคลิปมันก็มีนะฮะคนที่ดูหลายคนเขาติดตามอะไรเงี้ยอย่างอย่างแอดมินจุจ้าจุจ้าอะไรเงี้ยถ้า ถ้าเขาดูจนถึงจุจ้าจุจ้าแปลว่านั้นเขาดูจนจบคลิปเลยนะ <laughs> เขาถึงรู้ว่าแอดมินมันพูดประโยคสุดท้ายว่าจุจ้าจุจ้านี่เป็นโค้ดลับ <laughs> โค้ดลับอาจจะได้รู้ว่าเขาดูจบคลิป ส่วนใหญ่คนที่คนที่ดูถึงจุจ้าจุจ้าเข้าใจทุกคนแหละ แต่ถ้าไอ้ประเภทดูแต่ปกอ่ะผมผมก็เลยมีโค้ดลับอย่างหนึ่งเวลาเขาโทรมาถามไม่ถามว่าท้ายคลิป เราพูดว่าอะไร <laughs> ผมก็ถามกวนๆไปงั้นแหละเขาไม่ได้ดูคลิปผมหรอกไม่รู้ ดังนั้นเหรียญพวกนี้นะครับ อ่าเวลาคนเวลาคุณไปขายที่ไหนนะแล้ว ให้คุณนึกไว้อย่างหนึ่งว่าเหรียญที่ผมสนใจเนี่ยคือตัวที่มันมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญห้าอันนึงนะสองคือหัวก้อยมันหันไปทางเดียวกัน ไอ้อันนี้เป็นเหรียญตลกที่เล่นกันอยู่แล้วผมก็ได้มาบ่อยนะตลกอันนี้ก็อาศัยคนเขาดูดูเอาเนี่ยส่วนใหญ่ก็สภาพเน่าๆแบบในภาพแหละเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ใช้มาหมดแหละเพราะว่ามันต้องให้คนมานั่งคัดดูเนาะ เพราะเหรียญมันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเหรียญอะไรเงี้ยเจอเหรียญเซนตรงสักเหรียญบางทีก็เอียงๆหรืออะไรก็ซื้อ ดังนั้นเหรียญพวกเนี้ย ถ้าคุณทักไปหาใครสักคนอาจจะเป็นเพจปลอมผมหรืออะไรเงี้ยมันมีเพจปลอมเยอะแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเราไปดูแล้วมันไม่เจอเว้ย เขาปิดการมองเห็น มันก็คงฉลาดแหละถ้ามันปลอมเพจมาขนาดนั้น <laughs> มันก็คงมันก็คงรู้แหละว่ามันควรจะต้องทำอะไรนะครับดังนั้นมันมันก็ปิดการมองเห็นพวกมันปิดได้คุณก็รู้ใช่ไหมคุณรู้แหละ <laughs> คุณเล่นเฟซได้เวลาคุณโพสอะไรคุณไม่อยากให้พ่อแม่คุณเห็นเนี่ยไม่อยากให้ลูกคุณมาเห็นคุณก็แค่ปิดการมองเห็นเขานะครับมันเป็นอะไรที่ทำได้ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ลี้ลับอะไรนะครับมันมันมีมาเป็นสิบปีแล้วครับไอ้ไอ้ปิดการมองเห็นเนี่ยคือมันคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไม่ให้ใครเห็นในสิ่งที่คุณโพสต์นะครับดังนั้นมิจฉาชีพถ้ามันปลอมมาขนาดนั้นมันคงรู้เรื่องพวกนี้แหละดังนั้นคือผมบางทีผมก็ไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นใครก็อาศัยคนที่เขาแคปมาให้ดูหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีผมไปลองไป search ชื่อแล้วไม่เจอ <laughs> ไม่เจอไม่เห็นเว้ย แสดงว่ามันมันรู้แหละมันมันก็รู้อะว่ามันต้องแบบปิดกั้นการมองเห็นหรืออะไรถ้ามันทำขนาดนี้ได้มันคงรู้เรื่องพวกนี้แหละดังนั้นคือจะมาบอกว่าผมไม่รู้เหรอหรืออะไรเงี้ยคือผมรู้ แต่แต่ผมหาแล้วมันไม่เจอ <laughs> ก็อาศัย คนที่เขาแคปมาอะไรเงี้ย <laughs> อ่าที่เป็นลูกค้าหรืออะไรเงี้ยที่เขาอันนั้นแหละแคปมาถามหรืออะไรเงี้ยก็อาศัยขอภาพเขาหรือว่าขอรายละเอียดอะไรเงี้ยมาทำเตือนนะครับนั่นแหละ อ่ะแต่ว่าถ้าหลักๆเวลาคุณรู้เรื่องเหรียญเนี่ยเนาะอย่างแรกคุณถ้าสมมุติว่าคุณลงไปถามปุ๊บมันไม่ถามอะไรเลยเกี่ยวกับความพิเศษของเหรียญเนี่ย แล้วมันให้ราคาคุณมาเลยปึ้งแสนแปดสามแสนให้ราคาเวอร์ๆนะตีไปเลยนะมิจฉาชีพแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเป็นร้านใหญ่ๆทั่วไปมันบางร้านเขาก็จะถามอย่างอย่างร้านเราจะถามว่ามันพิเศษยังไงมันหัวก้อยหันไปทางเดียวกันเหรอมันใหญ่กว่าเหรียญห้าไหม มันบาบาบาเช่นถ้ามันปั๊มขยื่นหรืออะไรเราจะมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยครับอย่างอย่างเช่นเหรียญปั๊มขยื่นอย่างเงี้ย คือคือเรามองปุ๊บ อันนั้นไม่ต้องบอกก็ได้เราจะรู้ <laughs> ว่ามันปั๊มขยื่นอันนั้นก็จะเสนอราคาไปเลยแต่ว่าบางทีคุณถ่ายมาแต่เหรียญคุณอาจจะมีเหรียญเซนตรงแต่คุณไม่ได้บอกอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะถามกลับไปว่าคุณมีเหรียญพระเซนตรงหรืออะไรเงี้ยอ่ะ แต่หลายท่านถ้าดูคลิปมาส่วนใหญ่ผมไม่ต้องถามหรอกเขาเขาจะถ่ายภาพหน้าหลังกับกระจกแล้วเสนอมาให้ผมเลยนะครับโดยอัตโนมัติโดยผม ผมไม่ต้องถามอะไรเขาแล้วอ่ะไม่ต้องคุยอะไรกับเขาแล้วผมรอแค่ประเมินราคาเขาอย่างเดียวอันนั้นคือคนที่ดูคลิปเรามาแบบ จริงๆอ่ะผมผมเลยรู้ว่าใครที่ดูคลิปมาหรือใครที่ไม่เคยดูคลิปเราเลยแล้วบอกว่าแล้วแซงทำเป็นพูดบอกเราว่าดูคลิปเรามาอะไรเงี้ย ทำไมเราจะไม่รู้เราพูดอะไรไปบ้างแล้วเราบอกอะไรไปบ้าง <laughs> แล้วเราแนะนำเขาอะไรไปบ้างอย่างเช่นน้ำหนักเหรียญอะไรพวกเนี้ยผมก็แนะนำเบื้องต้นไปหมดนะครับ เราก็จะถามคำถามง่ายๆอะไรไปก็คือรู้เลยว่าใครดูคลิปหรือไม่ดูคลิปเนาะ เป็น แต่อย่างแรกอะเวลาคุณจะขายของหรือว่าขายเหรียญอะไรคุณควรทำความรู้จักกับเหรียญนั้นก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ เวลาคุณไปขายไปอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นเหรียญที่ราคาเล่นกันในตลาดถูก แล้วมันมีคนให้ราคาคุณแพงๆอะไรเงี้ยนั้นก็คุณควรนึกแล้วว่ามันมันผิดปกตินะครับขนาด ในกลุ่มอะไรเงี้ยบางคนโพสต์ขายร้อยสองร้อยไม่ออกอยู่ๆใครก็ไม่รู้มาให้คุณเป็นแสนเงี้ย ทำไมมันไม่มาซื้อของพี่คนนั้นที่โพสต์ในกลุ่ม <laughs> ราคาร้อยกว่าบาทเขาก็ยังขายไม่ออกไปอุดหนุนเขาหน่อยก็ได้ไหม <laughs> มัน ทำไมทำไมต้องทำไมมาซื้อแพงจังอะไรเงี้ยอ่ะมันคือคนทั่วไปเขาก็ต้องเอะใจเรื่องพวกนี้ใช่ไหมแต่คนที่มึนเนี่ย เขาเหมือนใส่หมวก มึนๆน่ะ เขาไม่เอะใจอะไรสักอย่างเลยเหรอเวลาเขาถาม <laughs> นั่นแหละ อย่างหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ คุณไปเปิด Shopee ก็ได้นะ มันเป็นเหรียญที่ขายกันแบบโจ่งครึ่มมาก มันมันเป็นเหรียญที่หาง่ายแต่ด้วยที่ว่ามันเป็นเหรียญครุฑ มันก็เลยมีราคาครับมันเปลี่ยนมือบ่อย ราคาเล่นกันก็อยู่หลักสิบหลักอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาถ้าเป็นร้านใหญ่ๆหรืออะไรบางคนเขาจะไปเพิ่มแพคเกจจิ้งเช่นเอาไปใส่ตลับ เลี่ยมคออะไรเงี้ยแล้วก็ขายบวกไปอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะขายเป็นเหรียญบ้างขายเป็นอะไรบ้างแต่ราคาหลักๆมันก็แค่หลักสิบเองนะครุฑธรรมดาเนาะ แล้วอยู่ๆคุณไปทักขายใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆมันมีคนให้เป็นแสนอะไรเงี้ย ทำไมมันไม่เปิด Shopee วะ <laughs> เป็นแสนนี่เหมาได้ทั้งร้านเลยนะ <laughs> มัน เอา Shopee ครุฑขายกัน เขาขายแพงกว่าร้านผมอยู่ <laughs> ขายขายหลักแต่ละก็อยู่หลักสิบเนี่ยแหละมันมันก็เป็นราคาที่รับได้เนาะมันเป็นตัวเลือกอะ